ผมว่าลุงต้องฉายแสงคนเดียวแล้ว วิ่งไปแบบเปิดบทเลยอ่ะขี้ห้าอย่าลุง ลุงเกิดเลยอ่ะ
ต้องแฮกแล้วเหรอมั้ง
ผมว่าลุงใช่ เขาโดนเดียกันแล้วแล้วลุงฝั่งเราน้อยฝ่าฝั่งเขาก็ กับลงนะแต่อีกสองคนเองนี่ลุง
มันยังอยู่ปะน่ะ
สั่งวันนี้เอาวันนี้สิบกล่องพรุ่งนี้อีกสิบกล่องเลยค่อยเอา
ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่นั้นไม่นานไป
ถามลุงยูต้องไปถามลุงยูดูผมจะมีในตู้
ตรงผมหลบแล้วผมฟาดกลับไม่ได้ มีดโคตรแรงเลยลุงมีดมือ
แม่แม่แม่แดกแดกแดกเกอร์มันหลบยากพี่
ลุง
หลบยาก
สวัสดีสวัสดี
อ้าว แล้วสองไปไหนอะลุง
ยังไม่เข้า
อ๋อ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีสวัสดี
มันมันนนเนียดีว่ะไอ้ชาเหมือนแบบ สี่จักรพรรดิเปิดกันอะไรเงี้ย
สี่จักรพรรดิ
ไอ้ฝั่งโน้นในแก๊งกระจอก
ดูเขาจะกระจอกเลย
พูดตรงไปพูดตรงไป
ไม่อ้อมไงเราพูดตรง
เฮ้ยเหมือนเราเป็นบริการเลยคุ้มกันลุงเนี่ย
โอ้โห
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
สับเลี้ยงตัวไปเลยจ้า เอาหลังเอาหลังเอาหลัง
ไอ้สกาย
ครับ
ตอนที่มึงโดนแทงหมอตำรวจครบปะที่จะอุ้มที่มันอุ้มอ่ะ
ผมไม่ได้ดูอะครับ
แต่คนในเมืองมีน้อยใช่ไหม
ใช่ตำรวจเหมือนจะมีสองครับ เขาเขาไปทิ้งน้ำอ่ะ
มาไปทิ้งน้ำแล้วน้ำลึกปะ
น้ำตรง
เล่นเลย
เอ่อ โคปาครับ
โคปา
โอ้ยนวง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 
กูจะเอามันไปโยนทะเลลึกๆเลย
เอาข้างหลัง
ผมจะถ้าผมจะเอาผมโยนไปบนแมปอะ
เอาข้างหลัง เอาข้างหลังเอาข้างหลังเอาข้างหลัง
อืม ไม่ให้มันจะไปลากมันจะไปไกลถ้ามันถ้ามันไปไกลมันจะไปลาก ลากศพเหมือนอุ้มเอ๋อ
โยนไปสองดอกเลยล่ะ
พี่เกมสวยพี่เกมสวยตีตีไปตีไป สวย
สวย
ได้ได้
โทษโอ้ยโทษ
เอา
โทษโทษหนาหนาโทษหนา
ให้แบทแทงให้กูก็พอละกูควักไม้มาเดี๋ยวมันแทงกูก่อน
ใส่แดงเลยนะใส่แดงเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยใส่
เอาเลยต้องใส่ละ
มันแทงตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าโรงพยาบาลเหรอ
ใช่ครับตรง safe zone
มันเป็นพื้นที่ safe ปะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเปิดแดงเลยเปิดแดงเลย
ไอ้สกาย
ใช่ครับ
ไม่ไม่ตรงไหน
ตรงเอ่อตู้ปลาครับ
ตู้ปลาอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
พี่เบน ตู้ปลาตอนนี้มันเขาเขาเปลี่ยน safe zone แล้วอะ
เปลี่ยนเป็น safe zone แล้ว
ไม่ไม่เขาเขาเปลี่ยนเป็นเอ่อไม่ safe zone แล้วครับ
แล้วเมื่อวานเป็น safe อยู่ปะ
เป็นครับพี่ชี่บอกว่าโดน
เรียบร้อยเจเกม
โอเค อ๋อกูคุยกูคุยเอง
โอ้ย
อ้าวมีเรื่องผมมีเรื่องแล้วจังหวะนี้ ขอหนึ่งคนฮะพูดอะไรกันไหมเนี่ย ขอหนึ่งใครจะเก็บปล่อยให้ฉุก เรียบร้อยตัดสินใจให้
ฮัลโหลใครที่อยู่ในดิสอะจบ AirDrop มากระลาดกลาง
ได้
เอาเหรอ
ใส่สูตรมาด้วยด่วนๆเลย